สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ8โมงครึ่งแบบนี้นะครับเช้าๆอย่างนี้เนี่ยพบกับผมกับรายการยอดเชฟไทยครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับวันนี้เวลามาพบกันเนี่ยเราก็จะมี 2 เมนูมาฝากท่านผู้ชมครับเป็นเมนูโบราณครับท่านผู้ชมครับแบบบ้านๆครับโบราณ 2 บ้านท่านผู้ชมครับเมนูแรกครับเป็นบ้านทุ่งนะครับก็จะมีแขกรับเชิญของเราครับท่านผู้ชมครับซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมครับจะรู้ว่าแขกรับเชิญของเราเป็นคนสำคัญขนาดไหนครับจะทำเมนูบ้านทุ่งกันครับเป็นไก่ใต้น้ำพริกแกงครับในเมนูแรกนะครับส่วนเมนูที่2ครับเป็นบ้านกรุงครับผมจะทำเมนูข้าวขวัญท่านผู้ชมครับที่หาทานได้ยากแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมครับทั้ง2เมนูจะเกิดขึ้นได้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมครับไปเก็บ ตะไคร้ข่าให้กับแขกรับเชิญของเราก่อนครับท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะมาทำเมนูแรกกันครับตามผมมาเลยครับ เอาตะไคร้ก่อนท่านผู้ชมครับ โอเค ทีนี้ก็เอาข่าครับ ได้แล้วข่านี่ครับข่าตะไคร้เดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดครับ ต้นมะกรูด เด็ดอย่างนี้เพลิน นี่พอแล้วครับ สำหรับเมนูของแขกรับเชิญของเราครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับตามไปดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับไปเก็บตะไคร้เก็บข่าแล้วก็เก็บใบมะกรูดพิเศษเลยครับสำหรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พี่ชายแท้ๆของผมนะครับซึ่งไปทำอาหารมาก็หลายที่นะ
ครับมีทั้งแอฟริกามีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมัน
เยอรมัน
ครับแล้วก็เบลเยียมอียิปต์ครับ
อียิปต์ไปไกลเหมือนกันนะแต่วันนี้จะมาเป็นเมนูแรกอยู่ในรายการยอดเชฟไทยซึ่งจะบอกว่าพยายามที่จะให้พี่ชายเข้ามานำเสนอเมนูบ้านๆให้ท่านผู้ชมได้ลองชิมกันดูครับเราจะยึดถือเหมือนเดิมครับคือเหมือนกับรายการยอดเชฟไทยปกติครับคือบอกเรื่องจริงทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ทำจริงเพราะฉะนั้นเรามีอะไรบ้างส่วนผสมเราวันนี้
วันนี้
เมนูอะไรก่อน
แนะนำไก่ใต้น้ำครับเป็นเมนูง่ายๆสำหรับ เมนูมื้อเย็น ทานกับข้าวรสแล้วแต่จะชอบว่าจะเผ็ดหรือจะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
มีสองอย่าง
ครับเรามีไก่บ้านครับ
ทำไมต้องมีไก่บ้านอ่ะโอ้โหไก่ธรรมดาเยอะแยะ
เพราะว่าไก่ธรรมดาเวลานึ่งแล้วเนื้อมันจะลุ่ยกว่าครับไม่หนึบ
อ๋อไม่หนึบไก่บ้าน
รสชาติมันจะดีกว่าเนื้อแข็งกว่า
เนื้อแข็งกว่าวิธีการทำไอ้ไก่ใต้น้ำเนี่ยมันยังไงอ่ะ
เราเอา เครื่องเทศทุกอย่างนะครับ ใส่ครกโขกหยาบไม่ละเอียดมากนะครับแล้วก็สับไก่ชิ้นพอคำเอาทุกอย่างคลุกเคล้ากับเนื้อไก่ที่เราสับเสร็จเรียบร้อยเอา ไก่ใส่ในหม้อครับแล้วก็เอาน้ำใส่ภาชนะ ทับบนไว้
เอาน้ำปิดบน
คือปิดแทนฝา
เอา
ครับเพราะฉะนั้นเลยเรียกว่าเป็นไก่ใต้น้ำครับ
ไก่อยู่ในหม้อ
ครับ
หม้ออยู่บนแก๊สถูกไหม
ครับครับ
ความชื้นมันไม่ได้ซะด้วยซ้ำไปเพราะมันมาจากกระมังที่ใส่น้ำอยู่ข้างบน
ครับผม
แต่ว่าความชื้นของเขาเนี่ยไม่ให้ออกไป
มันจะได้จาก
ตัวไก่เอง
ตัวไก่น้ำหวานของไก่
แล้วก็ ไม่ให้หนีไปไหนเลย
ครับก็เกิดเป็นแรงดัน มาปะทะกับ
อุ้ยงั้นไก่ก็นุ่มเร็วเลย
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับหม้อไฮเพรสเชอร์ใช่ไหม
เราใช้เวลา ใช่เราใช้เวลาประมาณครั้งละ20 15นาทีถึง20นาที
แต่ตอนนี้เนี่ยมันผสมด้วยเครื่องปรุงข่าตะไคร้มาแน่แล้ว
ข่าตะไคร้รากผักชีพริกไทยดำครับ
พริกไทยดำนี่เข้มข้น
แล้วก็ กระเทียม
กระเทียม
หอมแดง
หอมแดงใส่สองอย่าง
พริกแดงจินดาขมิ้นครับ
โอ้โหไอ้นี่ก็เผ็ดมหาศาลอีกพริกขี้หนูแห้ง
พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็เวลาโขลกก็ใช้เกลือ
ปรุงรสใช้น้ำปลา
ครับผม
ไก่บ้านจริงแล้วเนี่ยเป็นไก่ที่อย่างที่บอกว่าไม่ยุ่ยและหนังบาง
ครับ
มันน้อยนะแต่ท่านผู้ชมเวลาไปดูซื้อเนี่ยจะบอกว่าไก่เนี่ยมันไม่ได้เป็นไก่ที่
ต้อง
ไม่ใช่อ้วนหนักเหมือนไก่ที่ไก่เลี้ยงนะเพราะไก่เลี้ยงเราจะดูว่าทรงท้ายเนี่ยอ้วน
ไก่เลี้ยง
หลัง บึ้มใหญ่หน้าอกแต่นี่เห็นไหมหน้าอกไม่แหลมแต่ว่าหน้าอกจะเพียว
ใหญ่ครับ ใช่ ถูก
แหลมคือในความหมายของผมคือสันกระดูกจะโผล่ขึ้นมาเนี่ย
ใช่สันหน้าอก
อันนั้นอย่าเลือกเพราะว่ามันเป็นไก่
เป็นเนื้อน้อยแล้วก็
เนื้อน้อยไก่มีแต่กระดูกเพราะฉะนั้นไก่บ้านเวลาปล่อยเลี้ยงเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ให้หน้าอกเต็มอย่างนี้ถ้าเป็นไก่ที่เป็นไก่เลี้ยงฟาร์มเนี่ยไก่เนื้อเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนื้อน่องก็จะไม่อย่างนี้
ถูกครับ ใช่
แล้วหนังบาง
ครับ
นะครับไก่บ้านเนี่ยหนังบางนะแล้วหนังเนี่ยจะเด้งกรอบ
ครับ ใช่
ไม่ยุ่ยดังนั้นเวลาไปซื้อท่านผู้ชมครับอาจจะมีสีเหลืองๆทาอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเวลาเขาขายส่วนมากแล้วเขาจะโชว์หัว
ครับ โชว์หัวด้วย
โชว์หัวโชว์คอยาวๆอย่างนี้ไว้ก่อนกับเราเขาไม่ได้ตัดแบบไก่กระทงที่เลี้ยงกัน
ใช่
ใช่ไหมดูที่นี่เห็นไหมขาก็ยังมีอยู่
ใช่
ตัวเล็บตัวนิ้วต่างกันโดยสิ้นเชิงครับเราไปทำก็เรียกอะไรซุปเปอร์ต้มยำขาไก่ใช่ไหมไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่มันไม่มีเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันไว้เอาไว้เตะกันนะแข้งแข็งๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อแบบที่เขาเชือดใหม่ๆก็คือได้เลือดแบบสดๆเลยก็ดีแต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อได้มาแล้วเราอาจจะต้องถูกเก็บเนี่ยก็เก็บแบบไม่ให้มีน้ำเนาะเก็บให้แห้งๆเช็ดให้แห้งทั้งหมดเลยมันก็จะอยู่ด้วยนะหรือท่านผู้ชมเวลาเช็ดไม่พอก็แล่ออกมาแล้วก็เป็นชิ้นๆเลยแล้วก็วางเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนนะครับยังไม่ต้องหั่นเป็น1
ต่างกัน ใช่ ไม่ได้ ใช่ ถูกครับ ครับ ครับผม
2 3 4 ชิ้นก็ได้นะครับแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็ปิดด้วยห่อด้วยผ้าที่ชื้นๆก็ได้แต่ไม่ให้น้ำเปียกนะครับเดี๋ยวจะเสียเร็วเพราะไก่อย่างที่บอกครับมีซาโมเนลล่าเยอะซึ่งถ้ามีความชื้นมีโปรตีนมีอุณหภูมิที่ถูกต้องเสียเลยเพราะฉะนั้นนี่ต้องระวังครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกับแขกรับเชิญของเราครับที่หนวดหลิมๆเนี่ยจะมาทำไก่ใต้น้ำเอาละครับสักครู่ครับ
ครับ ใต้น้ำ
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงเวลาที่เราจะปรุงกันละเรามีไก่นะมีพริกแล้วก็ตะไคร้นี่แหละซอยไหม
ซอยครับ
อ้าวซอย ข่าละ
ข่าด้วย
ข่าเดี๋ยวช่วย นะเดี๋ยวช่วยอ้าวไม่ให้ช่วยใช่ไหม ช่วยตะไคร้เหรอ นี่ซอยนะ
ใช่ซอยเลยครับ
เอายังเนี่ยพอยัง
อีก
เอาเลย พอยังมาเนี่ยพอไหมอีกสองต้นพอไหม พอยังอ่ะ
ใช่อีกสองต้น
แม้ยังกับเครื่องวัดเนี่ยเอามือโกยโกย
ชาวบ้านทำบ้านๆใช่
<laughs> นะ นี่ อ่ะใส่มานี่เดี๋ยวจะได้ตำให้จริงๆพวกนี้มันเป็นที่บ้านปลูกเองเนี่ยมันก็หอมไปหมดนะ
ใช่
กระเทียมแค่นี้พอไหม
อีกครับ
อีกอ่ะอีกอ่ะ
ขมิ้น
หมดนี้พอไหม
เอาอีกแง่งหนึ่ง
โอเคพริกแห้งไหม
พริกแห้งด้วย
นะอ๋อพอ
พอ พริ
ลาบผักชี
กแดงหมด
ฮะพริกแดงหมดนี้เลยนี่ไก่นะไม่ใช่วัว
ใช่
ไอ้เนี่ย
หั่นเลยครับ
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
เฮ้ยทำไก่นะ
ไก่
นี่ พริกไทยดำอ่ะเยอะไหม
ใช่ประมาณนั้น
นี่นะไม่มองเลยนี่
ได้ มองแล้ว
เหรอ กระเทียมมาทีหลังแล้วกันก็ <laughs> พริกแห้ง ข่าตะไคร้ ของชื้นๆนะตำใส่ทีหลังตำหยาบหรือตำละเอียด
พอก่ อนตำหยาบ
พออะไรก่อนนะ
นั่นแหละพอใส่แค่นี้ก่อนแล้วตำใส่เกลือป่นด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ อย่าลืมใช้สากบอกเขาดิ
ใช่
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมตำน้ำพริกนี่หยาบๆแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ชายผมนี่ทำไก่นะครับไก่ที่มันบอกว่าเป็นไก่บ้านนี่แหละ อันนี้ใส่หมดไหม
ใส่หมดครับ
ใส่หมด ไก่ตัวนึงดุมากเลยเครื่องเทศเนี่ยตำล้นครกอ่ะ
ล้นครก ต้องออกไปล้างหน่อยนะครับ
เอายังเนี่ย
พอแล้วครับ
พอนะ
เอาหยาบๆพอ
แล้ว เขาบอกให้พอผมยังไม่พอเลย
สนุกต่อ
ไม่ใช่ดิเม็ดยังเป็นเม็ดอยู่เลยอ่ะใช่ไหมเอาอย่างนั้นนะ
ใช่
ใส่ในหม้อเลยไหม
ใส่ได้เลยครับ
ใส่ได้เลยโอ้ยแสบตา นั่นบาดกันนะเว้ยมีดอ่ะ
เนี่ยต้องกลัว
สับไก่เก่งนี่นะไก่
ไก่เป็นไม่ได้
เป็นไม่ได้
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้จักกันมานานแล้วครับท่านผู้ชมแขกรับเชิญคนนี้ของเราเนี่ย
รู้จักกันประมาณ50 ปีแล้วครับ
ไม่ประมาณสิ ประมาณได้ไงเรื่องจริงหัวปีนี่ท้ายปี เอาละจริงๆเราก็รักกันดีกันทะเลาะกันอยู่ตลอดแหละครับเพราะเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยผู้ชายสองคนในบ้านก็ตีกันเอามีอะไรผสมอีก
ไม่มีครับตอนนี้ไม่ใช้ครับ
น้ำมันหอยอยู่ไหนอะ เอ้าไม่ใช้
ใช่ใช้แค่นี้ก่อนแล้วเปิดไฟตั้งน้ำครับ
ใช้อะไร ใส่ในไก่เปล่า
ไม่ใส่ครับ
ใส่บนไก่
ใส่บนไก่ หลังจากนั้น
นี่
เราใช้น้ำนะครับแล้วก็ปิดฝาหม้อให้สนิทนะครับ หลังจากนั้นรอน้ำเดือดครับ
นี่ใต้น้ำจริงๆแต่น้ำไม่โดนไก่นะใช่ไหม
ใช่ไม่โดนไก่
แล้วเอาใบอะไรอีกป่ะเอาครกเอาครกไป
ผักชีใบเลื่อยผักชี
เอาอะไรอีก
ต้นหอม
นี่เอาอีกไหม
เอาอีก โอเค
ไก่ตัวหนึ่งกินผักหมดไร่เลยอ่ะ
ในสวนในบ้านเราอ่ะถ้าเราปลูกพวกผักสวนครัวพวกนี้จะมีประโยชน์มากครับไม่ต้องใช้จ่ายเยอะ
ใช่ใช่ ไม่ต้องใช้ไก่เยอะตายแล้ว
ใช้จ่าย
อ๋อใช้ใจทันท่อนอย่างนี้นะ
กับ
เอ๊ะจะ
20 30
ทำครัวเมื่อกี้ฮะ
30เลยนะ30
โอ้ทำตั้งแต่หนุ่มมาดิ
หนุ่มเลย
ไปไหนบ้างนั้นน่ะญี่ปุ่นเป็นไง
ญี่ปุ่นอยู่โตเกียวครับ
โตเกียวด้วยนะเมืองสำคัญด้วยนะถ้าไม่งั้นก็ไม่ใช้มีดเป็นนี้หรอกใช่ไหมเป็นเชฟด้วยนะ
ประสบการณ์ ใช่
แล้วอยู่บ้านทำไมมันรู้ไม่ไปเป็นเชฟอีก
อายุเยอะ
เอาอายุเยอะ
น้องชายยังแรงเยอะอยู่
เอ๊ะมันก็นานแล้วคนไหมข้างล่าง
คนเดี๋ยวเปิดพอเดือดแล้วเปิดคนครับ
อ๋อทีนี้ไม่ต้องเปิดไม่ทำเลย
ยังห้ามแต่ต้องหวง
อ๋อห่วงอีก
ตักเลยตักเลย
โอเค
ตักได้หรือถ้ามันภาชนะที่ใหญ่กว่านี้เราสามารถยกออกได้เลย
ยกขึ้นได้ก็มาเปลี่ยนนะแต่นี่เอาไปทิ้งก่อนนี้
ใช่
ยังไม่สุกดี
อันนี้ยังไม่สุกครับอันนี้เป็นเพียงแค่น้ำแรก
มันต้องกี่น้ำเนี่ย
3ครับ
สามนะ
ตอนนี้เหลืออีก2หลังจากนั้นเราใส่ผักลงมาเลยนะครับ
ฮะ
ใส่ผักไปก่อนครับ
โอ้ยเอาจานมากินได้แล้วเนี่ยยังอ่ะ
อย่างคลุกเลย
มันเขียวๆอร่อยดีนะ
เนี่ยเปิดไฟเลยครับ
ปิดแล้วเมื่อกี้อ่ะไม่บอก
เปิดไฟเลยแล้วน้ำ2นะครับเดือดที่ 2
น้ำสอง แบบนี้เราก็ต้องรอไปอีกแป๊บหนึ่งจนน้ำเดือดแล้วเราก็มาดูกันสักครู่ครับ
อันนี้น้ำที่2เดือดที่2นะครับ
อ้าวยกที่สอง
เปิดฝาเลย
เอามา เปิดฝาเลยว่าทำไมเอาน้ำไปทิ้ง
นั่นแหละน้ำทิ้งหลังจากนั้น
ปรุงเหรอ
เราชิมรสดูว่ารสชาติเป็นยังไง
เหรอ
ขาดน้ำปลาไปหน่อยครับโอเคไหมโอเคพอ
พอแล้ว เขาทั่วๆนะ
เขาทั่วๆหลังจากนั้นเอาน้ำ
แล้วเราก็ น้ำที่สาม โอเค นี่ไม่หรอก
รออีกแป๊บ
เรียบร้อยนะนี่เดือดที่3 แล้วนะปิดไฟได้ไหม
ใช่เรียบร้อยครับ ปิดได้เลย
ปิดเลย
ใช้เวลาประมาณ3เดือดนี่ก็ประมาณ20นาทีได้ครับ
ได้ไหมเอาไปแล้วนี่เอาตักเลย
ได้
โอ้โหท่านผู้ชมครับกินแบบ เข้าใกล้ไม่ได้ กลัวศอกทิ่มหน้าเอาทางนี้ดีกว่า มันไม่มีน้ำมันเลยนะแต่มันมาจากตัวไก่นะ
ไม่มีครับ มาจากไก่อย่างเดียวเลย
ยกหน่อยยกหน่อยร้อน
ได้แล้วครับไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำท่านผู้ชมครับเรียกว่าเครื่องเทศเต็มหมดร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเครื่องเทศเต็มไปหมดเลยแต่เดี๋ยวต้องมาชิมท่านผู้ชมครับสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าไก่ใต้น้ำจะมีรสชาติมีกลิ่นยังไงเดี๋ยวสักครู่ครับ
ครับ
เป็นยังไงเหลืองปึ้งเลยอ่ะ
มันความเหลืองของขมิ้นครับ
ขมิ้นแต่ต้องชิมแล้ว หอมก่อนเนาะ
ใช่
โอ้หอมสุดยอดของความหอมเลยโดยที่ค่าความเป็นเขาเรียกความคาวของเนื้อสัตว์ลงไป
หาย
แล้วท่านผู้ชมมีแต่น้ำปลาอย่างเดียวที่เราใส่กับเกลือเวลาเราตำเพราะฉะนั้นความหวานของไก่
กับเกลือ
นะมาเต็มที่เลย
ครับ
แล้วก็รสชาติของสมุนไพรทั้งหมดเค็มอ่อนๆแล้วทำให้ทุกอย่างกลมกล่อมจริงๆเลย
ครับออกมาครบ
เทคนิคคือน้ำ นะที่เราบอกว่าสุกใต้น้ำเพราะนั่นคือมาตราวัดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่รู้ของชาวทุ่งนะชาวบ้านเรานะประมาณเวลาที่จะทำให้ไก่สุกพอดี
ครับ เป็น ขั้นตอนแรก
แล้วไก่บ้านปกติมันเหนียวนะอันนี้ไม่เหนียวเลย
นุ่มครับนุ่ม
ถ้าแบบนี้เนี่ยเราไม่ใช้ไก่ใช้อย่างอื่นก็ได้
ครับ
นะ
เป็นซี่โครงหมูก็ได้ครับ
เนื้อได้ไหม
เนื้อน่าจะไม่เท่าไหร่ครับเพราะเหนียวหมูได้ครับ
ไม่เนื้อ หมู เป็นไปได้ก็คือว่าถ้าติดกระดูกก็ยิ่งอร่อย
ครับผมน้ำหวานกระดูกก็จะได้ออก
เพราะนี่คือบ้านทุ่งนุ่มอร่อยจริงๆลองไปทำดูท่านผู้ชมครับแล้วก็จะได้ไก่ใต้น้ำแบบนี้แหละ
ครับผม
นะแล้วพริกแกงก็เป็นบ้านๆนะบ้านทุ่งเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราขอบคุณมากโอ้เรายกมือไหว้กันเป็นครั้งแรก
ครับ ครับขอบคุณครับ
ในรอบหลายๆปีท่านผู้ชมครับนี่แหละครับพี่ชายผมเองนะครับแขกรับเชิญของเราแล้วก็จะมาแบบนี้เดือนละครั้งเหมือนกันนะครับที่จะทำเมนูบ้านทุ่งแบบนี้
<laughs> ครับครับ ครับผม
มาให้ชิมกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่นะครับบ้านทุ่งเสร็จแล้วบ้านกรุงกำลังจะมาครับเมนูข้าวขวัญครับพักสักครู่ครับ